รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Davinci เกมถอดรหัสครับ แชมป์ห้าสมัยของเราน้องจูเนียร์นะครับผมพอเจอคนนี้คู่ต่อสู้คนนี้เข้าไป เป๋เลยทีเดียวเป๋ไปเป๋มาตอนนี้นะครับผมเหลืออยู่ หนึ่งพัน สุดท้าย และที่สำคัญเธอต้องหมดหน้าตักด้วย พร้อมไหมครับน้องจูเนียร์
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับโอกาสสุดท้ายของแชมป์ที่จะไปต่อ หมดหน้าตักครับ รวมเป็น สองพัน ตรงกลางดึงกลับมาได้ต้องทำให้ได้อีกข้อหนึ่งแน่นอนเพราะเชื่อว่าคุณนิ้งก็ต้องสู้มาอีก สองพัน แต่คุณนิ้งครับคุณสามารถเป็นแชมป์คนใหม่ได้เลย ปิดจ็อบตรงนี้ แชมป์หนึ่งสมัย ถ้าเป็นแชมป์เมื่อไหร่ปุ๊บอย่างที่ผมบอกเลยว่าห้าสมัยแรกคุณรับไปเลยครับผม Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นใหม่จาก Carrier ที่ plus ไปด้วยนะครับหลายสิ่งมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์รูปโฉมใหม่ที่สวยหรู plus ไปด้วยระบบฟังก์ชันมากมายเลือกได้เลยจะเป็นสีขาวหรือสีดำสุด limited นะครับและสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมีข่าวดีมาจาก Air Carrier นะครับเดือนนี้ Air Carrier เขามีแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟนะครับผมรับค่าไฟฟรีสองเดือนนะครับเมื่อคุณเลือกซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้ครับแชมป์เขาได้ไปแล้วหนึ่งตัวเรามาดูกันว่าคุณนิ้งเขาจะสามารถโค่นแชมป์ได้หรือไม่ในข้อนี้ สองพัน ตรงกลาง ดาวินชีขอ สามพยางค์ครับ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ นี่พี่ของพ่อผมครับ
กดพอดีเลยค่ะเบอร์สิบคุณกิ๊กเชิญเลยค่ะ
ยุงก้นปล่องครับ
ยุงก้นปล่อง ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของการนั่งยองๆก็ยองนะยองภาพที่สองชี้ไปที่ก้นเด็กก็ก้น และภาพที่สามนะครับก็เอาปอปลานะครับไปใส่กับคำว่าลุงและไม้เอกจากอาเอกนะครับกลายเป็นปลุงยองก้นปลุงยุงก้นปล่องรับไป หนึ่งพัน ครับ และนั่นหมายความว่าเราก็ได้แชมป์คนใหม่หลังจากที่เธอได้รับแอร์ไปแล้วเธอไม่สนแล้วเธอขอกลับบ้าน และทำให้คุณนิ้งเป็นแชมป์คนใหม่ครับเงินรางวัลสะสม หกพัน บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องจูเนียร์แชมป์ห้าสมัยของเราวันนี้กลับไปพร้อมเงินรางวัลทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพัน บาทครับ
ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
เอาล่ะคุณนิ้งได้เป็นแชมป์แล้วนั่นหมายความว่าอีกสี่สมัยเท่านั้น Air Carrier X Inverter Plus
ค่ะ
สามารถเป็นของคุณได้เลยเชิญครับ
ได้เลยค่ะแชมป์นิ้งนะคะแชมป์คนใหม่ของเรานะคะพร้อมกับการเจอคู่ต่อสู้หรือยังคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะคะฉะนั้นแล้วไม่เสียเวลาแรนดอมเลยค่ะ อยู่อยู่ที่เบอร์สิบสองค่ะโอ้หนุ่มคนนี้มาแรงคุณคิวคะแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมคิวครับผม
คุณคิวหลังๆคุณกด steal แล้วก็ได้ตอบเยอะมากเลย
ได้ไปสองข้อครับที่ตอบใช่ครับ
ได้ไปสองข้อนะแต่ตอนนี้ต้องลงไปแล้วพร้อมที่จะไปยืนประจันหน้ากับแชมป์คนใหม่ยังคะ
ครับผม ต้องพร้อมนะครับ
<laughs> แต่สายตาไม่ค่อยพร้อมเอาเป็นว่าขอให้คุณโชคดีค่ะ
<laughs> แชมป์เก่งมากครับ ครับผม
สวัสดีครับคุณคิวครับ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อเพิ่งจบปริญญาโทครับ
อ๋อเหรอฮะเรียนสาขาอะไรครับ
ครับผม การตลาดครับ
การตลาด
ใช่ครับ
แล้วคุณดู Davinci มากี่ซีซั่นแล้วครับเนี่ย
ดูมาเป็นปีแล้วครับ
ก่อนมามีการฝึกซ้อมอะไรบ้าง
เปิด YouTube ครับดูย้อนหลังเพราะผมดูจากต่างประเทศมาครับจบมาจากเกาหลีใต้ครับครับ
อ่า เราไปเรียนอยู่กี่ปีฮะ
ปริญญาโทอยู่สามปีครับแล้วก็เรียนภาษาก่อนนั้นอีกสองปีครับ
โอ
โอ้ยาว้เลยแสดงว่ากลับมาก่อนช่วง
ครับผม เพิ่งกลับมาเนี่ยครับเพิ่งกักตัวเสร็จไปครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วคุณจัดการกับตัวเองไงในยี่สิบสี่ชั่วโมงคูณสิบสี่เข้าไปเนี่ยคุณทำไงบ้าง
ก็คือ หลักๆแล้วก็มี Davinci เป็นเพื่อนนี่แหละครับ
อ๋อ
ดูย้อนหลังไปเรื่อยๆ
อ๋อ
กำลังจะถามเลยว่าอยู่เกาหลีมาตั้งหลายปีอะไรทำให้คุณแบบสนใจในการดู
ครับผม
Davinci คะ
เวลาเขียน thesis ครับมันจะเครียดแล้วก็ก่อนนอนนะครับ
แต่ดิฉันว่าดูอันนี้เครียดกว่าเยอะเลยนะคะ
อย่างน้อยก็ได้พักสมองครับได้เป็นภาษาไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋
อ๋อ
<laughs> ได้ฝึกใช้ภาษาไทยไปในตัวด้วยครับ
อเออดีดีเป็นวิธีที่ดี
เออ อ่ะพร้อมไหมครับคุณคิว
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม Davinci ใส่ให้คนละหนึ่งหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับรหัสแรก Davinci ขอ หนึ่งพยางค์ หนึ่ง พยางค์ รหัสภาพมาครับ ครูคะวันนี้สมชัยลาค่ะ
เบอร์สองค่ะทีมสตีลกดแล้วค่ะ
คุณนี้ครับ
หมอนค่ะ
ไม่ใช่ครับ สองหนึ่ง
อ่ะเชิญเลยค่ะ
จัดไปครับ
หนอนครับ
หนอนถูกต้องครับ โอ้คุณนิ้งนิดเดียวเอง คำตอบที่ถูกต้องคือหนอนนะครับเพราะว่าภาพแรกหมา นอนนะครับแต่ภาพที่สองครูคะวันนี้สมชัยลาค่ะก็คือไม่มาตัดมอม้าสระอาออกไป
ค่ะ
นะครับก็เหลือแต่หนอน ไม่ได้ตัดนอนหนูออก
นิดเดียว
นะครับนิดเดียวเองนะฮะคำตอบที่ถูกต้องคือหนอนนั่นเองรับไป
ค่ะ
สองพัน
ดิฉันชอบดูอาการลุ้นของทีมสตีลเบอร์สองมากเลยนะเวลาแบบว่าเขาจะจะได้ตอบเนี่ยแล้วมีใครมากดเขาจะแบบโอ้โหมี
ครับ
react ที่แบบยิ่งใหญ่มาก
เราก็จะก้มรอดูว่าจะถึงไหมถึงไห่มเขาลุ้นลุ้นให้ตัวเองมากๆใช่สุดยอดเลยทีเดียว
ใช แต่ตอบได้ทุกข้อและถูกด้วยนะคะ ค่ะ
อ่ะเหลือคนละ แปดพัน สู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลางครับ สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ฉันจ่ายเองเก้าเก้าเก้า ฉันจ่ายเองเก้าเก้าเก้า ฉันจ่ายเองเก้าเก้าเก้า
มาแล้วค่ะเบอร์เจ็ดทีมสตีลค่ะ
ฉันจ่ายเองเก้าเก้าเก้า
นิ้งครับ
เปตองค่ะ
เปตองถูกต้องครับ ฉันจ่ายเองก็เหมือนกับสายเปนะอ่าเป
ใส่เปย์
นะครับและเก้าเก้าเก้าคือเลขตองนั่นเองเปตองกลับมาที่ หนึ่งหมื่น ต่อ หกพัน ครับ คุณคิวสู้มาเลย
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง เท่ากับว่านี่เป็นโอกาสตีเสมอของคุณคิวนะครับ สี่พัน นี้ถ้าดึงไปได้เสมอกันที่ แปดพัน สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์สามค่ะ กดแล้วค่ะทีมสตีลค่ะ
มาครับคุณคิว
บลูเบอร์รี่ครับ
บลูเบอรี่ถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะน้องบีน้ำทิพย์น้องบีนะครับก็บีภาพที่สองเนี่ยลู่วิ่งอยู่ดีมันก็ถูกเบลอซะงั้นก็คือการเบลอลู่
อืม
บีเบอร์ลู่
ค่ะ
บลูเบอรี่เสมอกันที่ แปดพัน ครับ อ่ะตาคุณนิ้ง
สองพันค่ะ
สู้ สองพัน นะครับมาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัส เสียงมาครับ
คนอีสานทำตลาดภาคเหนือ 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 คนอีสานทำตลาดภาคเหนือ
คุณนิ้งครับ
เฮดการ์ด
ถูกต้องครับ คนอีสานเวลาเขาจะทำอะไรเขาเฮ็ดเฮ็ดนะเฮ็ดอย่างนะก็คือการเฮ็ดนั่นเองตลาดภาคเหนือภาคเหนือเขาเรียกตลาดว่ากาด
เฮ็ด ค่ะ อ๋อ
เฮ็ด กาดหนึ่งหมื่นต่อหกพันครับ
ใครคิด โอ้ย ผสมผสานภาษาท้องถิ่น
สลับกันไป
ใครคิด
สลับกันไปสลับกันมายังไม่ไปไหนนะครับผมเรามาดูกันว่าคุณคิวจะสามารถดึงกลับไปได้อีกได้หรือเปล่า
เฮ็ดกาบ
สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และแน่นอนที่สุดครับ สี่พัน นี้ก็คือโอกาสตีเสมอของคุณคิวอีกครั้งทำได้แล้วมาข้อหนึ่งเรามาดูครับว่าจะทำได้ไหมในข้อนี้ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
ไม่ได้เลยค่ะ
ภาพแรกคือภาพของพี่ม้าอรนภาก็มอมาตั้งไว้ ภาพที่สองถ้าเรายังจำท่านี้กันได้ เขาทำอะไรอยู่ฮะ ช้างกูอยู่ไหน
อ่าอ๋อเขาพูดคำนี้
อ่าเขาหาช้าง
อ่า ค่ะ
เขาหาช้างอยู่ก็มอม้า หาชอช้างและใส่นอนหนูจากพี่หนูไป มหาชน
โอ้ย
<laughs> ดาวินชีขอคืนสี่พัน แหมก็นึกว่าจะรู้เห็นพี่จาทำท่านี้ก็น่าจะรู้แล้วว่า
ค่ะ
ช้างกูอยู่ไหน
คือช่วงนี้ในทีมงาน work from home ใช่ไหมคะ ได้ดูซีรีส์ได้ดูหนังทางบ้านเยอะ
ฮะ เออ
เอา
ฟุ้งไปเรื่อยอะ
เอาประโยคในหนังมาแล้ว
มาแล้วเออ
มากันอย่างนี้เลย
หาช้าง หาไม่เจอแน่นอนเพราะกลับมาอยู่กับ Davinci หมด ตอนนี้แชมป์ของเราคุณนิ้งนะครับถืออยู่ แปดพัน ครับคุณคิวเหลืออยู่ สี่พัน เข้าโซนอันตรายและจะอันตรายยิ่งกว่าเพราะว่าต้อง สู้กันมาแบบอัตโนมัติคนละ สองพัน ตรงกลางมาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ อ้าวไม่เจอกันนาน
เบอร์สิบค่ะ คุณกิ๊กกดแล้วค่ะ
คุณคิวครับ
มัคคุเทศก์ครับ
มัคคุเทศก์ถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะภาพของราศีเมษนะฮะเมษภาพที่สองคุกแต่ภาพที่สามบอกตัดกอไก่ออกไปก็เหลือแต่เมษคุและภาพสุดท้ายอ้าวไม่เจอกันนานคือการทักเมษคุทักมัคคุเทศก์กลับมาเสมอกันที่ หกพัน ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆอย่างที่น้องเชียร์ว่า
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ไม่ปล่อยให้คุณนิ้งแบบว่านำได้อยู่นานนะครับกลับมาตีเสมอจนได้อีกครั้งครับแชมป์ครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางนี้นะครับถ้าหลุดไปจะทำให้ทั้งคู่ ตกอยู่ในโซนอันตราย เหมือนกันและเท่ากันที่อยู่ที่ สี่พัน นอกจากคนใดคนหนึ่งจะขึ้นนำ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
คนเดิมเลยค่ะคุณกิ๊กค่ะ
คุณคิวครับ
ถากถางครับ
ถากถางถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของถุงก็ถอถุงนะครับผม
ค่ะ
กลาสลับตัวอักษรกันนะครับผมเป็นกอาเป็นอากอนะครับผมก็เป็นถากภาพที่สามก็ถอถุงเหมือนกันนะครับผมและงาสลับกับตัวอักษรก็เป็นอางอก็เป็นถออางอถางรวมเป็นถากถาง แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับ คุณนิ้งครับ
หนึ่งพันค่ะ
ตอนนี้ มา หนึ่งพัน นะโอเคมาครับสู้ หนึ่งพัน บวกอีก หนึ่งพัน จากคุณคิวเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางครับคุณนิ้งถ้าเกิดดึงกลับไปได้ก็ยังไม่เสมอนะครับจะขึ้นตามที่ ห้าพัน ต่อ เจ็ดพัน สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รุมทำร้ายมังคุดไม่มีวัยรุ่น รุมทำร้ายมังคุดไม่มีวัยรุ่น รุมทำร้ายมังคุดไม่มีวัยรุ่น
ยำมะม่วงครับ
ยำ มะม่วงถูกต้องครับ รุมทำร้ายนะครับอีกคำหนึ่งก็คือเหมือนการยำนะเหมือนยำตะลุมบอลอย่างเงี้ยนะฮะยำนะครับมังคุดไม่มีวัยรุ่นมังคุดคือ
ค่ะ
mangosteen แต่ว่าไม่มีวัยรุ่นก็ต้องตัดคำว่า T
ทีน
E E N ออกไปเหลือแต่ mango ก็เลยกลายเป็น ยำมะม่วงแทนซะงั้น เก้าพัน ต่อ สามพัน ครับคุณคิวครับ คุณนิ้งครับ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพัน มาครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รพีพัฒน์หักพวงมาลัย วานรเป็นอสรพิษ รพีพัฒน์หักพวงมาลัย วานรเป็นอสรพิษ
โอ้โห
คุณนิ้งครับ
น้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยว ถูกต้องครับ รพีพัฒน์ก็คือน้ำนะฮะน้ำหักพวงมาลัยก็คือการเลี้ยวแต่เขาบอกวานอนเนี่ยมันกลายเป็นอสรพิษนะวานอนเป็นอสรพิษก็เลยต้องเปลี่ยนลอลิงจากเลี้ยวกลายเป็นงองูก็เป็นเงี้ยวนั่นเองน้ำเงี้ยว
ค่ะ
สี่พัน ต่อ แปดพัน ครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่ใช้รหัสกันไปเยอะ เหมือนกัน
ค่ะ
คุณคิวครับต่อครับเรามีตั้ง แปดพัน สู้เท่าไหร่ดี
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และ สี่พัน ตรงกลางนี้ถ้าเกิดคุณนิ้งทำได้อีกข้อหนึ่งในข้อนี้ เสมอกันที่ หกพัน ทันที สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ เหนื่อยแล้วสมองไม่ทำงาน จะเตะแค่ไหนก็ไม่เป็นอะไรเลย เหนื่อยแล้วสมองไม่ทำงาน จะเตะแค่ไหน
เบอร์หกกดแล้วค่ะ
ก็ไม่เป็นอะไรเลย สอง หนึ่ง
คุณเก่งเชิญเลยค่ะสี่พยางค์ค่ะ
ปีกกล้าขาแข็งครับ
ปีกกล้าขาแข็งถูกต้องครับผม ภาพแรกคือปีกนะฮะปีก ปีกของอะไรปีกไก่ก็ปีกนะฮะได้คำว่าปีกแล้วก็กอไก่มาอีกตัวหนึ่งนะฮะมาตั้งไว้ไปใส่กับคำว่าล้านะครับจากภาพที่สองที่เขาบอกเหนื่อยแล้วสมองไม่ทำงานเลยกลายเป็นกล้าทันทีความล้ากลายเป็นความกล้าซะงั้น
ค่ะ
และภาพสุดท้ายครับไอรอนแมนบอกจะเตะแค่ไหนก็ไม่เป็นอะไรเลยแน่สิเพราะขาเขาแข็งนั่นเอง
ค่ะ
ปีกกล้าขาแข็งรับไป สองพัน ครับ โอ้ยอยู่ดีๆแชมป์คนใหม่ล่าสุดของเราคุณนิ้งตอนนี้อยู่ในสถานการณ์อันตรายมากๆเพราะว่าเหลืออยู่ สองพัน แถมต้องหมดหน้าตักด้วย แต่อะไรหมดก่อนรู้ไหมฮะ
อะไรคะ
เวลาครับ
เวลา
เวลาหมดก่อน
ตลอดเลย
เวลาหมดก่อนตลอดเลย
ตลอดเลย
มีอะไรให้ลุ้นกันเสมออ้าวงั้นเราง้างกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเอาใจช่วยคุณนิ้งในครั้งต่อไปวันนี้ Davinci และทุกคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นสาวสวยสองท่านค่ะ มาคู่กันน้องแพนเค้กกับคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรแนะนำดีๆให้กับพี่กิ๊กบ้างคะ
แน่นอนค่ะพี่กิ๊กในเรื่องของการใส่ใจตัวเองกันนะคะแพนกับคุณแม่นะคะเราเลือกรับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่ค่ะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะที่สำคัญพักผ่อนให้เพียงพอค่ะและเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
ค่ะ
บี ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าก่อนรับประทานเนี่ยก็ต้องศึกษาต้องเลือกให้ดีนะคะเลือกที่ได้มาตรฐานค่ะที่มั่นใจเขานะคะเพราะว่าโรงงานผลิตเขาได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ค่ะและที่สำคัญค่ะมีรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายค่ะรางวัลสินค้าขายดีจากวสันต์ปี สองพันยี่สิบ ค่ะรางวัล Top Brand Award ปี สองพันยี่สิบ ค่ะและรางวัลอาเซียน Top Quality Award ปี สองพันยี่สิบค่ะ
โอ้ถ้าดีขนาดนี้ขอโปรโมชั่นพิเศษหน่อยค่ะจัดไปเลยค่ะ
จัดให้เลยค่ะโปรโมชั่นพิเศษค่ะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ค่ะหนึ่งชุดมีหกกล่องค่ะราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นพิเศษสั่งซื้อสองชุดรับฟรีโกโก้ผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือค่ะจำนวนหกถุงรวมสามสิบซองค่ะและพิเศษสุดนะคะรับเพิ่มเซรั่มคิวตินค่ะที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะและดูแลเส้นผมนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยนาเน็กเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะที่มั่นใจเลือกเซรั่มคิวตินนะคะเพราะว่าเขามีกลิ่นหอมไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะฟรีไปเลยอีกหนึ่งขวดทั้งหมดนี้ สองพัน บาทค่ะขอจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละสองชุดนะคะโทรได้เลยค่ะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด หรือ คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะขอจัดชุดทดลองให้ก่อนเลยนะคะ
ชุดทดลองนะคะ หนึ่งกล่องราคา สามร้อย บาท โทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด สะดวกมากเลย ถ้าไปซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และ ซี เจ Supermarket ในขนาด สี่ แคปซูล ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทค่ะ
นอกจากเราสองคนแล้วนะคะที่ทานกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะพี่กิ๊กก็มีศิลปินอีกหลายๆท่านนะคะที่ดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเช่นกันอย่างพี่หนุ่มศรรามพี่ไทยเอกพันธ์พี่ตุ๊กกี้นะคะพี่เสนาหอยพี่ไฮอาภาพรและอีกหลายๆท่านเลยทีเดียวค่ะอยากให้ทุกคนมั่นใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
ใช่
บี นะคะที่ตัวแพนเองเนี่ยก็ทานมาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน
ใช่
ค่ะ ถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ขอโปรโมชั่นพิเศษให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จัดให้ค่ะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ค่ะหนึ่งชุดมีหกกล่องราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพิเศษสั่งซื้อสองชุดรับฟรีโกโก้ผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือค่ะจำนวนหกถุงรวมสามสิบซองค่ะและพิเศษสุดนะคะรับเพิ่มเซรั่มคิวตินบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมฟรีไปเลยอีกหนึ่งขวดราคา สองพัน บาทค่ะขอจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละสองชุดนะคะโทรได้เลยค่ะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด ค่ะหรือ คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ชุดทดลอง หนึ่ง กล่องในราคา สามร้อย บาท โทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด สะดวกมากเลยค่ะ เข้าไปซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และ ซี เจ Supermarket ในขนาด สี่ แคปซูล ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมรีบโทรกันเข้ามานะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องแพนแล้วก็คุณแม่มากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องดีๆให้กับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมมากค่ะ